แมวชาตรูเป็นสายพันธุ์ของแมวที่มีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศส และมีเสน่ห์ด้านลักษณะเด่นและลักษณะบุคลิกที่น่าดึงดูด กำเนิดและประวัติ แมวชาตรูมาจากวัดคาทูเชียนในฝรั่งเศส ซึ่งที่มาของชื่อเหล่านี้มาจากที่นี่ สายพันธุ์แมวนี้ถูกบรรพชาติและพันธุ์พานในฝรั่งเศสมาหลายศตวรรษ โดยเฉพาะในยุคกลางศตวรรษเมื่อพวกเขาถูกนำเข้าไปในวัดและได้รับความนิยมสูงเป็นผู้จับหนูที่ยอดเยี่ยม ในสมัยที่ 19 พวกเขาเกือบจะสูญพันธุ์แต่ก็ได้รับการนำคืนมาผ่านความพยายามของผู้รักสายพันธุ์ ลักษณะ แมวชาตรูมีร่างกายขนาดกลางและโครงสร้างกายที่แข็งแรงเป็นลักษณะเด่นของพวกเขา ขนของพวกเขามีความยาวปานกลางหนาแน่นและมีสัมผัสอ่อนๆ มีลักษณะเด่นที่สุดคือสีขนสีเทาหรือสีเทาน้ำเงินอม มีลักษณะเป็นนุ่มๆเหมือนขนแกะ สีขนและตาสีส้มสวยงาม และลักษณะหน้ารูปกลมทำให้ง่ายต่อการรู้จัก บุคลิกภาพ แมวชาตรูมีชาริสมาตและมีบุคลิกภาพที่ดี พวกเขามีความรักและเชื่อมโยงกับเจ้าของอย่างสุดในทุกด้าน ทั่วไปแล้วพวกเขาอ่อนโยนและสงบ มีบุคลิกภาพเงียบไม่ค่อยส่งเสียง พวกเขามีออร่าที่สูงและหัวรูปกลมทำให้ง่ายต่อการรู้จัก พวกเขามีความอยากรู้อยากเห็นและฉลาดและมีความเพลิดเพลิน แต่ก็ชอบพักผ่อนสุขภาพ แมวชาตรูมักมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุขัยประมาณ 12-15 ปี เมื่อได้รับโภชนาการที่เหมาะสมการตรวจสุขภาพสัตวแพทย์เป็นประจำ และการออกกำลังกายที่เหมาะสมการรักษาความห้ามท้องเรื่องของโรคอ้วนมีความสำคัญ การดูแลเรื่องความงาม ขนของพวกเขามีความยาวปานกลางแต่มีโอกาสที่จะเกิดรู การแปรงขนอย่างสม่ำเสมอประมาณ1 ครั้งต่อสัปดาห์เป็นสิ่งสำคัญเพื่อรักษาความสวยงามของขน นอกจากนี้ควรดูแลการทำความสะอาดหูและการตัดเล็บตามความจำเป็น สภาพแวดล้อมในการเลี้ยง แมวชาตรูมักถูกเลี้ยงในสภาพแวดล้อมบ้าน พวกเขาชอบสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบและชอบในการใช้เวลาผ่อนคลายในสถานที่ที่มีความปลอดภัย พวกเขาคัดค้านความเหงาและควรระวังให้ไม่มีความเหงา ความนิยม แมวชาตรูมีความรักจากผู้รักแมวมากมาย เนื่องจากลักษณะเด่นของพวกเขาและบุคลิกภาพที่เป็นมิตร ความเป็นมิตรและลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาทำให้มีเสน่ห์ในกลุ่มคนหลายคน แมวชาตรูมีลักษณะเด่นที่สวยงามและบุคลิกภาพที่น่าดึงดูด ซึ่งเหมาะกับการเป็นสัตว์เลี้ยงที่ ยอดเยี่ยมในหลายครอบครัว การให้ความดูแลและความรักอย่างเหมาะสมสามารถเพิ่มความสุขให้กับพวกเขาได้มากที่สุด